ดวงดาวในช่วงครึ่งแรกและครึ่งหลังของเดือนสิงหาคมมีความแตกต่างกันพอสมควรนะคะ ส่งผลอย่างไรกับชาวพิจิก กับเรื่องราวที่มีแนวโน้มพลิกผันเปลี่ยนแปลงได้ไปอัปเดตกันได้นะคะ ผู้ที่ลัคนาราศีพิจิกรับฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง สิบห้า พฤศจิกายนถึง สิบสี่ ธันวาคม ก็รับฟังเป็นแนวทางได้ หากสนใจเรื่องการพยากรณ์ฝากกดติดตามไว้นะคะสำหรับในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคมนะคะ มีดาวโคจรย้ายหนึ่งดวงนะคะ ก็คือดาวพุธ ดาวพุธย้ายวันที่ สาม สิงหาคมนะคะ จากเดิมอยู่ในภพมรณะนะคะ แล้วก็โคจรวกไปวนมา จะย้ายเข้าสู่ภพเรือนใหม่เรียกว่าภพสุภะนะคะ ส่งผลในข้อที่หนึ่งนะคะ ภพสุภะเป็นเรื่องราวข่าวคราวนะ เชิงบวกนะ เป็นเรื่องความก้าวหน้าเรื่องที่มันดีๆนะคะ โดยไปอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ช่วงนี้ก็คือดาวอาทิตย์เป็นเรื่องงานและเป็นมหาจักรด้วยนะคะ ถือว่าชาวพิจิกก็เกิดข่าวสารนะคะ อันเกี่ยวเนื่องมาจากเรื่องที่รอคอยนะคะ อะไรที่ล่าช้าหรือว่าไม่ชัดเจนในช่วงที่ผ่านมา ก็จะมีแนวโน้มชัดเจนมากขึ้นนะ ตั้งแต่วันที่สามไปนะคะ ก็เกิดการติดต่อประสานงานเกิดขึ้นโดยเฉพาะเรื่องงานการภารกิจหน้าที่ความรับผิดชอบนะ เพราะดาวอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนกัมมะนะคะ และมีกำลังโลดโผนไม่ธรรมดา ดังนั้นช่วงนี้เป็นได้ที่ภารกิจเรื่องงานจะมีกลับเข้ามามากขึ้นนะคะ เรื่องราวของการติดต่อเชิงทางไกลนะคะ นอกจากนี้เป็นเรื่องของความก้าวหน้าบางประการเกี่ยวข้องกับข้อมูลข่าวสารของชาวพิจิกนะที่เป็นไปในเชิงบวกนะคะ เป็นจังหวะที่เรื่องราวประเภทการได้อุปกรณ์สื่อสารใหม่ อยู่ๆก็มีโอกาสนะคะได้ข้าวของเชิงไฮเทคเทคโนโลยี หรือเป็นความก้าวหน้าคืบหน้าเกี่ยวข้องกับเรื่องอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในเชิงการทำงานเรียกว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ได้ข้าวของใหม่ๆหรือดีๆมาทดแทนอันเดิมนะคะ เป็นภพเรือนความหมายเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะคะ ชาวพิจิกบางท่านจะใกล้ชิดผู้หลักผู้ใหญ่เกี่ยวข้องกับคนมีความน่าเชื่อถือหรือเข้าออกหน่วยงานองค์กรต่างๆได้ เนื่องจากมันเป็นดาวอาทิตย์นะที่มีความโลดโผนไม่ธรรมดาก็จะติดต่อกับคนกลุ่มเหล่านี้เยอะขึ้นนะคะ อย่างไรก็ตามเป็นช่วงที่ข่าวดีนะคะ เรื่องของความหวังเรื่องของอะไรที่เป็นเชิงรอคอยมานานช่วงนี้ก็ถือว่ามีโอกาสแนวโน้มสมหวังในช่วง สาม สิงหาคมไปนะคะสำหรับในข้อต่อมานะคะ เป็นช่วงที่ดาวประจำตัวเข้าสู่ภพเรือนลาภะนะคะ เป็นมหาจักรด้วย ณ จุดนี้นะคะ จะไปเป็นคู่ศัตรูกับดาวเสาร์ฝั่งตรงข้ามนะ ถือว่าก่อเกิดคู่ศัตรูเกิดขึ้นจุดหนึ่งนะคะ ชาวพิจิกช่วงนี้นะคะ อาจมีการเปลี่ยนแปลงเชิงสังคมได้นะ เช่นเป็นการหยุดชะงักของสังคมเดิมนะ ไปเข้าสู่สังคมใหม่ๆนะคะ เป็นลักษณะการเปลี่ยนแปลงเชิงพี่ๆน้องๆได้เช่นกันนะ เช่นบางท่านอ่ะพี่น้องมีภารกิจแยกย้ายเดินทางไปทำงานนะคะ หรืออยู่ห่างไกลกันชั่วขณะหนึ่งเนื่องด้วยภารกิจต่างๆ เป็นจังหวะประเภทเรื่องของการลงทุนการริเริ่มสิ่งใหม่ทุกนี้ถือว่ามันจะมีบางครั้งเกิดความชะลอตัวอันเนื่องมาจากเหตุผลรอบตัวนะ เช่นเรื่องสถานการณ์บ้านเมืองเรื่องของ การเลทเลื่อนล่าช้ามีปะปนนะเนื่องจากมันเป็นดาวคู่ศัตรูที่สัมพันธ์กับตัวตนนะคะอย่างไรก็ตามมันก็จะเป็นความขลุกขลักได้บ้างนะกับเรื่องทางสังคมนะคะเรื่องการปรับตัวเรื่องคนรอบตัวที่ชาวพิจิกจะต้องพบเจอในช่วงนี้เนื่องจากมีดาวคู่ศัตรูก่อเกิดขึ้นนะคะสำหรับใครที่ทำงานกลุ่มงานทีมนะคะหมู่คณะต่างๆถือว่าจะราบรื่นมากขึ้นในช่วงหลังวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนะคะเนื่องด้วยอย่างที่บอกมันเป็นดาวคู่ศัตรูเชิงสังคมคนรอบตัวจะเป็นอยู่ประมาณ ยี่สิบสอง วันนะคะหลังวันที่ ยี่สิบสาม ไปดาวเสาร์ย้ายไปอยู่ในภพเรือนพันธุร่วมกับราหูคู่มิตรนะคะอุปสรรคดังกล่าวอาจจะค่อยๆคลี่คลายไปกลายเป็นคู่มิตรใหญ่ในภพเรือนสินทรัพย์นะคะดังนั้นครึ่งเดือนแรกก็จะเป็นอุปสรรคได้บ้างนะคะในขณะที่ครึ่งเดือนหลังโอกาสเรื่องของสินทรัพย์ขนาดใหญ่การได้เงินก้อนหรือเรื่องเกี่ยวกับ บ้านรถที่ดินต่างๆนะคะก็จะมาเกี่ยวพันกับชาวพิจิกในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะสำหรับในข้อที่สามนะคะดาวหลายดวงก็ไปรวมกันอยู่ในภพมรณะของชาวพิจิกนะคะไปสัมพันธ์กับเรื่องเงินนะเนื่องจากดาวพฤหัสก็เป็นตัวแทนเรื่องการเงินนะคะถือว่าเมื่อดาวหลายดวงไปรวมในภพนี้จังหวะได้เงินได้ทองก็จะมีได้ด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเงินสนับสนุนแปลกๆนะคะเรื่องของโปรเจกต์โครงการลับๆที่ทำอยู่นะช่วงนี้ก็จะมีเงินทองมาได้นะคะเป็นช่วงที่ดาวพฤหัสยังคงเป็นพินทุบาทนะและมีกำลังไม่ค่อยแน่นอนนะคะถือว่าเรื่องเงินทองก็จะมีมาแบบลูกย่อยได้นอกจากนี้ยังเป็นจังหวะที่เรื่องราวเชิงเงินเงินทองทองทางไกลนะคะเรื่องราวการเกี่ยวข้องกับเงินสินทรัพย์มรดกธุรกิจครอบครัวนะคะหรือแม้แต่เรื่องการจบวาระจบสัญญาช่วงนี้ก็จะมีมาปะปนในเรื่องเงินเงินทองทองของชาวพิจิกด้วยนะคะชาวพิจิกช่วงนี้นะคะต้องระวังสุขภาพของคู่ครองนะคะรวมทั้งการคบหาช่วงนี้ก็เป็นได้กับเรื่องของการรีเทิร์นความรักนะเรียกว่าก่อเกิดความวุ่นวายใจเชิงความรักความสัมพันธ์ได้นะคะนอกจากนี้ยังเป็นลักษณะการคบหาแบบซ่อนเร้นนะคะบางอย่างเป็นความลับไม่เปิดเผยก็ถือว่ามีได้นะคะสำหรับในข้อต่อมานะคะดาวพระเกตกระตุ้นเรื่องเงินโดยตลอดนะช่วงนี้ถือว่าโชคดีก็จะมีมาเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินนะคะบางทีมีโชคดีโชคเฮงไม่คาดคิดนะคะเรื่องเงินทองที่เกี่ยวข้องกับการจบวาระจบสัญญานะคะบางอย่างที่ได้มาช่วงนี้มักจะได้ไม่ค่อยเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะอันนี้เนื่องมาจากดาวพฤหัสที่ได้มาตรฐานเป็นประนะคะโดยดาวพฤหัสจะได้มาตรฐานดีขึ้นกว่านี้ก็ทำให้เรื่องเงินทองเนี่ยเป็นกอบเป็นกำมีช่องทางการเงินที่โดดเด่นขึ้นมาก็คือช่วงตุลาคมนะคะดังนั้นช่วงนี้ต้องอดทนกับมาตรฐานความเป็นประของดาวการเงินของชาวพิจิกไปก่อนนะคะเกตนะคะกระตุ้นเรื่องราวเงินทองทางไกลนะคะเงินแปลกๆที่ได้มาจากเรื่องเก่าๆนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวในอดีตนะคะการปิดจบภารกิจบางอย่างได้นะหรือแม้แต่เรื่องค่าชดเชยนะคะเงินทองที่ได้มาจากความเสียหายเงินเคลมเงินประกันนะคะเป็นจังหวะการถูกต่อรองนะคะทำอะไรช่วงนี้มักถูกหักเปอร์เซ็นต์กำไรบางทีจะมีรายจ่ายเยอะมาเบียดบังรายได้รายรับรับผลของชาวพิจิกอยู่บ่อยๆนะคะซึ่งเดี๋ยวก็จะผ่านพ้นไปในช่วงตุลาคมนะคะสำหรับดาวพระเกตนะคะก็กระตุ้นเรื่องมรณะด้วยนะเช่นเรื่องข้าวของเสียหายนะคะช่วงนี้บางทีจะมี รายจ่ายเชิงสุขภาพด้วย บางทีก็เป็นเรื่องราวข้าวของหมดอายุนะคะ การต่ออายุการใช้เงินไปเพื่อจ่ายค่ารายปีต่างๆ เรียกว่าก็กระตุ้นเรื่องรายจ่ายด้วยเช่นกันสำหรับในข้อสุดท้ายนะคะ ก็เป็นเรื่องราวเชิงรวมของดวงดาวนะคะ เรียกว่าดาวหลายดวงไปรวมอยู่ในภพมรณะนะคะ ชาวพิจิกมีแนวโน้มความเปลี่ยนแปลง เช่นบางอย่างนะคะ ไปต่อไม่ได้ก็มีอันต้องตัดสินใจเลือกทางเดินต่างๆนะ หรือว่าการจบลงจบวาระของสิ่งที่เราทำเป็นประจำนะคะ เรียกว่าชีวิตกำลังจะก้าวเข้าสู่บทบาทชีวิตใหม่ๆนะ เนื่องจากดาวกำลังทยอยเข้าสู่ภพเรือนสุภะนะคะ ดังนั้นเป็นจังหวะการเปลี่ยนผ่านเชิงชีวิตของชาวพิจิกนะคะ นอกจากนี้ยังเป็นดาวมหาจักรถึงสองดวงนะ แน่นอนความโลดโผนความเหน็ดเหนื่อย ความฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆก็ต้องมีมาด้วยนะคะ หลายสิ่งช่วงนี้ลงมือลงแรงทำด้วยตัวเองก็มักจะได้ผลสำเร็จแบบก้าวกระโดดนะคะ บางอย่างเกิดขึ้นจากเรื่องการตัดสินใจที่เด็ดขาดนะคะ หรือว่าการลงทุนลงแรงที่ผ่านมาสำฤทธิ์ผลในช่วงนี้ได้เช่นกัน ชาวพิจิกช่วงนี้นะคะ เรื่องราวเชิงสุขภาพนะคะ เรื่องของอุบัติเหตุฟืนไฟนะคะ ถือว่าต้องระมัดระวัง บางท่านก็จะมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับความเปลี่ยนแปลงเชิงบุตรหลานบริวารรอบตัวนะ เรียกว่าก็ต้องใช้เงินขับเคลื่อนกับเรื่องความเปลี่ยนแปลงรอบตัวนี้นะคะ เป็นจังหวะที่ระมัดระวังเรื่องอาหารการกินนะ เนื่องจากดาวศุกร์ไปอยู่ในภพมรณะนะคะ อาจเจ็บป่วยจากเรื่องอาหารการกินนะคะ หรือเจอของไม่สะอาดท้องไส้ปั่นป่วน เรื่องระบบย่อยลำไส้ต่างๆ ช่วงนี้ชาวพิจิกต้องระมัดระวังนะคะสำหรับในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ ดาวคู่ศัตรูก่อเกิดขึ้นทั้ง สิบสอง ราศีนะ ถือว่าเป็นความขลุกขลักที่เกิดขึ้นในชีวิตของแต่ละราศีนะคะ มากน้อยอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงและก็ภพเรือนที่ไปเกี่ยวข้องนะคะ อย่างไรก็ตามครึ่งเดือนหลังจะเป็นช่วงที่ดาวพุธและดาวศุกร์จะเป็นราชาโชคถึงสองดวงนะคะ นอกจากนี้ดาวเสาร์ก็โคจรถอยหลังนะคะ ออกจากดาวอังคารนะ เรียกว่าคู่ศัตรูแยกออกจากกันนะคะ ความคลี่คลายหลายสิ่งจะดีขึ้นนะคะ นอกจากนี้โชคลาภก็จะมีมาเยือนชาวพิจิกในช่วงครึ่งเดือนหลังสิงหาคมด้วยนะคะ ฝากข่าวสารถึงชาวพิจิกสายบุญนะคะ ที่สนใจเรื่องการให้การบริจาคนะคะ ช่วงนี้ดวงดาวพลิกผันนะคะ หลายสิ่งก็จะเปลี่ยนแปลงได้อีก สั่งสมเป็นเรื่องบุญกุศลนะคะ ได้ใช้ประโยชน์และได้บุญไปในตัวรับฟังรายละเอียดได้ที่ท้ายคลิปนะคะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ สิทธิพิเศษสำหรับผู้เข้ารับฟังคลิปของช่อง Hora59 นะคะ ผ้าดิบสำหรับบริจาคจากราคาเต็ม หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท เหลือเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เป็นสิ่งที่เอาไว้ใช้ประโยชน์ในกิจกรรมของมูลนิธิกู้ภัยในการปกคลุมหุ้มห่อเคลื่อนย้ายปิดบังส่วนที่ไม่สวยงามของร่างผู้วายชน เป็นวัสดุสิ้นเปลืองนั่นเองนะคะ เป็นผ้าขนาดพิเศษที่เหมาะสำหรับการใช้งานและได้ใช้เสริมดวงได้กุศลไม่ว่าจะเป็นการทำบุญวันเกิด อุทิศให้กับคนที่เรารักหรือคุณอยากจะเป็นผู้ให้เฉยๆก็ได้ ท่านใดสนใจนะคะ วิธีการสั่งซื้อก็คือแอดไลน์ แอท บี โอ เอ็น ห้าเก้า อย่าลืมเครื่องหมายแอดนะคะ แจ้งกับแอดมินนะคะว่าต้องการรับกี่ชุด หนึ่ง ชุดก็ยินดีนะคะ ใส่ชื่อได้หลายคนจะให้ทางแอดมินส่งต่อเป็นสะพานบุญให้กับกู้ภัยเลยก็ได้ หรือว่าจะให้ส่งไปที่บ้านของคุณเพื่อไปบริจาคเอง ท่านใดสนใจนะคะ แต่ยังไม่พร้อมสามารถแอดไลน์ไว้ก่อนได้ หรือท่านใดอยากติดต่อสอบถามรายละเอียดก็ยินดีนะคะขอให้ทุกท่านที่ได้รับฟังคลิปนี้นะคะ ร่ำรวยไม่มีเหตุผลสิ่งใดที่คุณเป็นทุกข์วิตกกังวลอยู่ หรือว่ามีความทุกข์ความเครียดกับเรื่องใดขอให้มลายหายสิ้นไปในฉับพลันนะคะ